สวัสดีครับผม ท่านนาทีแทนบ่าวเมืองศรี V สองนะครับเนาะเป็นแฟนแทรกเตอร์อ่ารถ ไถฟอร์ด มาครับผู้ใบครับผู้ใบ โอ้ โอ้ยครับพี่น้องมึงดิ้นโพ่นแข็งๆครับ ล่าวลงเบิดแล้วครับพี่น้องขนาดหางหกครับ อาด อุ้ย ลากลงหวยแล้วครับพี่น้อง หลังจากปราบก่อนนะครับเด้อปราบให้เรียบก่อน จังไถครับพี่น้องมันจะงาม เบย บ่ต้องห้องหาขาดเลยบ่นี่ เฮ้อ โอ้ยครับพี่น้อง ผู้ใบครับผู้ใบ อ้าว เฮ้ยครับ เบย ขากบ่บ่นี่ เอฟ ซี หายของใจนะครับเนาะ รถนี่เป็นรถของพญานายนะครับเด้อมึงครับ ให้ผู้ใบครับเพิ่นฝีมือครับมึง โอ้ยต้องเอียเรียนก็ไม่บรรทัดครับพี่น้อง เป็นข้องต้องอย่างงามเลย ดิ้นนี่บ่ครับ โอ้ยผมว่า บ่ต้องใส่ขาดแล้วปลูกได้เลยล่ะครับนี่ ไม่เลยครับนี่ โอ้ยบริฝนบ่ได้นะครับนี่ ครับระบบไอเสียนะครับเด้อ โอ้ย ผมว่าเสียรถไปแต่งรอครับอาจารย์สุรศาสตร์อยู่ครับนี่ ระบบอ่าหางดาบครับมันสั่นครับพี่น้องนั่น ผู้ใบจับโยกจับโยกมันสั่น เอ้ยมึงครับพี่น้อง ให้มึงข้างนี่มึงนะครับเนาะ โอ้กินเป็นดีบขางเนาะเซียวกระไดเออ มึงครับพี่น้องเอ้ยงามเป็นงามครับ อีกข้างนึงจะเป็นฟักทองนะครับเนาะ แต่จะได้พ้นแล้วครับผม หมากแล้วครับออกหน่วยละ โอ้ยหลากรถขึ้นห่วยครับพี่น้อง หูสิแตกแล้วนี่ โอ้ ลูกกิ้งขี้เมาอ่ะรถไถฟอร์ดนี่ มันขึ้นอยู่กับคนปรับคนแต่งเอาขึ้นนะครับเด้อ ปรับแต่งเอาครับพี่น้องมักแบบใด มักดินเลิกดินบ่เลิก ดินแข็งดินทรายครับปรับเอาครับพี่น้อง ผู้ใดที่มีรถไถฟอร์ดนะครับน้องว่าจะเป็นรถยี่ห้อค่ายอื่น ขึ้นอยู่กับคนขับเด้อครับเด้อ มันปรับมันแต่งน้ำเพิ่นก็งามเพิ่นก็ใส่บริการเฮาดู คันหน้าเพิ่นเป็นตลกโกเกกรัวไอ้ เปิดใส่เฮาเท่าเดียวแล้วครับพี่น้อง เออ สี่เดือนห้าเดือนแล้วครับบ่ได้ใส่รถ ตั้งแต่ว่าวานเขาแล้วเนาะครับเนาะ ตั้งแต่พฤษภา มาเลยรถ พฤษภาเมษาโอ้ย บ่แม่น พฤษภา กรกฎาสิงหากันยาตุลาปานนี้เนาะครับเนาะ โอ้ย ธรรมดาครับพี่น้องเอ้ยรถ มันครับกำลังมาแล้วครับนี่ เก็บไม้ออกให้พ่อใหญ่ไปครับเมื่อกี้ โอ้ยบาด มันลากลิ้นขึ้นจากที่ต่ำขึ้นที่สูงครับเนาะ มันก็ต้องใส่กำลังเต็มที่คือว่าล่ะครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว อย่างงามครับ ปึ๊บนะ เสียงที่เล่าใจเนาะครับเนาะ พอต้องไปสื่อทอแต่งทอเลย เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์สำหรับฟอร์ดครับผม ว้าย เสียวเอ้ยบ่ได้ปั่นกันแท้หน้าได้เสียว สิไถกบเข่าบ่ครับที่นี่ ไถออกหรือไถกบเข่าน้อยเนาะ ไถออกครับไถออก ไปยังไถกบเข่าเนาะไถออกมาก่อนไถกบเข่าโอ้ เอ้ย จังบอจังบอ เออ หลากใส่เลยป้าป้านี่ นี่แหละครับ รถจากค่ายอาจารย์สุรศาสตร์ด้วยครับเด้อ เป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆเลยในเวลานี้และก็ ช่วงนี้นะครับ มีเงินสามแสนกว่าสามแสนห้ากับได้แล้วครับขั้นหนึ่ง บ่จำเป็นต้องไปซื้อ ผ่อนไปดาวรถใหม่ก็สามแสนเนาะครับเนาะสองแสนสิ หาใส่อีกเล็กน้อยก็ได้รถโดยบ่ต้องมีงวดเนาะครับเนาะ ฝากไว้กับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับเด้อ ความใหญ่ความแรงความหนาก็ดีกว่าเด้อครับเด้อรถฟอร์ด เพียงแต่ว่าความอำนวยความสะดวกของเขาจะบ่คือรถรุ่นใหม่เนาะครับเนาะ คลิปวิดีโอเนี่ยขอจบไปก่อนแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ